ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดใหม่นพรัตน์หมู่หนึ่ง ตำบลเนินพระปาง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยวัดใหม่นพรัตน์ได้จัดให้มีการทอดกฐินสามัคคี เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาสได้รับอานิสงส์ในการทอดกฐินในครั้งนี้เพื่อจะได้รวบรวมทรัพย์สมทบทุนสร้างมณฑปหลวงพ่อแก้ว จึงขอบอกบุญมายังท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสละทรัพย์คนละเล็กคนละน้อย ตามกำลังศรัทธาเข้าร่วมในการทอดกฐินในครั้งนี้โดยทั่วถึงกัน สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านผู้มีใจบุญและครอบครัวจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีอายุยืนยิ่งยาวนาน วรรณะมีผิวพรรณผ่องใส สุขะมีความสุขกายสบายใจ พระมีกำลังเข้มแข็งพลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลนาน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคี ณ ศาลาการประเรียนวัดใหม่นพรัตน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระภิกษุและสามเณรเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาพระภิกษุและสามเณรเจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทำพิธีทอดผ้ากฐิน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร พระภิกษุและสามเณรร่วมกันอนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญมายังสาธุชนผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่าน ร่วมงานทอดกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดใหม่นพรัตน์ ตำบลเนินพระปาง อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่าลืม อย่าลืมไปทำบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ